อ่ะโอเคก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็อยู่ผมเช่นเคย Moe Day นะครับผมโอเควันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่วะ <laughs> วันพฤหัสบดีที่อ๋อสามสิบเอ็ดธันวาคมนั่นเองนะก็เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นั่นเองนะครับก็วันนี้เราจะมาเปิดกาชาหนึ่งลูกกันนะเอ้ยถึงลูกอะไรล่ะไม่ใช่ ต้องเปิดหลายหลายลูกดิ เฮ้ยผมเบลอหมดแล้วเนี่ยเออจริงๆนะผมเพิ่งตื่นเออใช่แล้วก็ผมเพิ่งตื่นแล้วก็มาอ่านเกมเลยฮะต้องขออภัยด้วยจริงนะค่ะพูดมึนๆอะไรหน่อยอ่ะต้องขออภัยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะเป็นกาชาลูกใหม่นะที่เพิ่งเข้ามาในวันนี้นั่นเองนะโอ้บอกเลยว่าน่าสนใจมากฮะเอ่ออย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนดีกว่านะครับว่ากาชาเนี้ยมีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะที่น่าสนใจอย่างแรกเลยก็น่าจะเป็นตัวใหม่อยู่แล้วปะเออมันก็ต้องเป็นตัวใหม่อยู่แล้วโอ้โหแต่ว่าโดยส่วนตัวผมชอบแอนดูอยู่นะเออแอนดูก็เท่ดีเออเดี๋ยวเราไปดูตัวเอ่อพวก skin ทองเอ้ย skin ม่วงกันก่อนดีกว่าอ่ะโจ๊กเกอร์ฮะโอ้โหเอาวะโหดวะโหดวะ <laughs> ดูกันต่อฮะเฮ้ยแอนดูก็เท่นะเฮ้ยผมชอบอ่ะดูน่ารักดีโอ้โหในส่วนของอ่าตัวใหม่กันเองนะฮะผมว่าตัวใหม่มันก็มันก็มันก็ดีมั้ง <laughs> ผมว่าแบบไอ้จริง <laughs> มันก็ดีแหละเออโอเคมาเดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยดีกว่านะอย่างแรกเลยนะครับผมช่องเราเนี่ยด้วยความที่ว่าขึ้นตรงต่อไก่ยักแงบมาเร็ว <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเราชวนก่อนนะเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะครับผมเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นอันนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนเป็นรูป Lucky Guy เอ้ยไม่ใช่ Lucky Guy สิของเราเป็นเอ่อมาโคโตะนั่นเองนะครับผมก็เป็นไฮไลท์ของช่องเรานั่นเองนะถ้าเราเปลี่ยนอย่างนี้แล้วมันมักจะโชคดีนะครับผมพูดเลยว่าจะเกลือไหมจะเกลือหรือเปล่าเกลือเลยเออมาเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันก่อนสี่ลูกนะอันนี้โอ้โหลูกแรกมามันจะไปทองได้ยังไงกันแล้วโอ้โหไม่มีไม่มีโอ้วุ่นวายแล้ววุ่นวายละไม่ได้ละไม่ได้ละไม่ได้ละต้องต้องมาแล้วต้องมาแล้วโอ้โหไม่มายังไม่มายังขับรถแท็กซี่มาอยู่ยังนั่งรถแท็กซี่มาอยู่ครับยังไม่มานะตอนนี้นะอ่ะเราเปิดต่อฮะโอ้โหสีทองยังไม่มายังไม่มาเอาจริงๆนะเออเราก็เอาจริงไอกาชาเนี่ยผมไม่หวังอะไรมากนะเพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็ไม่ได้ชอบอะไรมาก <laughs> แต่ก็เปิดแบบว่าโคตรเลื่อยเปื่อย <laughs> เนื้อเปื่อยแปลว่าเลื่อยเปื่อยแย่ตลกจังเลย โอ้ วิมีภาพกราฟิตี้เอ้ยเป็นรูปใหม่โอ้โหรูปโจรแม่งหน้าอย่างหน้าอย่างดี <laughs> โอเคมาเดี๋ยวเราเปิดแบบสิบลูกกันเลยแล้วกันนะครับนะ มาครับจัดไปจัดไปจัดไป โอ้โหสีทองไม่มาสีทองไม่มา โอ้โหแอนเอาแอนมาย้อมแมวอีกแล้ว <laughs> เออปกติแอนมันก็ย้อมแมวอยู่แล้วเออมามาเราเปิดต่ออีกสิบลูกสุดท้ายนะผมจะไม่ใช้หลอดไฟนะครับนะเพราะว่าผมไม่ได้อยากได้อะไรมากอุ้ยมีเควินด้วยว่ะโอ้มีรูปคาวบอยด้วยโอเคมาเราเปิดต่อเลยฮะ เกลือล้วนๆโอ้โหล้วนจริงๆล้วนจริงๆโอ้โห ให้ตาย <laughs> โอ้โหเอามาทำแมวอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลย โอ้เกลือ เกลือจะเตียบเกลือจะเตียบโอ้โหอะไรมันจะเกลือขนาดนั้นล่ะลูกโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนใครเข้ามาดูคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากทางเอ่อคนที่ติดตามเก่าแล้วก็ติดตามใหม่ที่คอย support กันมาเสมอนะโอเควันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันในส่วนของปีหน้าปีหน้าเนี่ยเอ่อคอนเทนต์ที่ผมจะมาทำเนี่ยมี rank แน่นอนนะสัญญาสัญญาแน่นอนว่ามี rank แน่นอนนะครับก็จะพยายามมาให้บ่อยที่สุดในส่วนของ rank นะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอยากดูผมเล่น rank แหละเออแต่ว่าช่วงนี้ด้วยความว่าทีมผมไม่พร้อมหลายๆเรื่องมัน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 ตอนนี้ผมมีปัญหาหลายเรื่องมาห้าหกเรื่องที่มันแก้ไม่ได้แล้วก็ต้องทำใจอย่างเดียวอ่ะเอออืมผมก็เลยต้องตอนนี้กำลังหาแฟมไหม <laughs> ตอนนี้กำลังหา family อยู่แต่ก็ยังไม่ยังไม่คิดว่าจะเข้าอยู่ fam ไหนนะโอเคบ๊ายบายไว้เจอกันครับผลก็ยาวเลย <laughs> บ๊ายบายครับเอาไอ้ปุ่มหยุดอยู่ตรงไหนวะเนี่ย เอ้าปุ่มหยุดหายอ๋อนี่ <laughs> เจอแล้ว
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals.